อย่าหาทำ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับต้มยำไก่บ้านนี่ครับไก่บ้านหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำต้มยำ อ่า ใบกะเพรา ใส่ไปเลย ไก่บ้านหนึ่งตัวก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งทิ้งไก่ให้ให้เดือดสักครู่นะครับพอไก่เดือดสักครู่เดี๋ยวเราค่อยเอาเครื่องปรุงต่างลงไปครับ ให้ไก่เขามี ความเปื่อยขึ้นมานั่นเอง เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ คนส่วนใหญ่ก็ทำกินกัน ทั่วไปก็มีอะไรมากมายครับต้มยำไก่ แต่เราจะเป็นใส่ใบมะขามอ่อนจะเตรียมวัตถุดิบต่างๆอะไรที่เรา คัดสรรใส่ลงไปนี่ได้หมดทุกอย่างนะครับสำหรับเมนูต้มยำไก่แล้วแต่คนนะครับ ถ้าเป็นแถวบ้านนอกนะผมจะใส่ สมัยพ่อผมทำให้กินก็จะใส่ใบไอ้อะไร มะกอกที่เขาใส่ส้มตำอ่ะ สูตรนั้นก็ได้มะกอกเนี่ยรสชาติคล้ายๆ ต้มไก่ละกำอ่ะคล้ายๆกันใกล้เคียง แต่นี่เป็นต้มไก่ทั่วไปนะครับใส่เห็ดฟางนะครับวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมไว้ครับ ใส่เห็ดฟางนะครับผมจะใส่ใบหม่อนด้วยนะใบหม่อนนี่เพิ่มความนัวให้ไก่นะครับเนี่ยใส่ไปเลย ใบหม่อนใส่ไปเลย ใบหม่อนใบมะกรูดเครื่องเคียงอะไรใส่ไปก่อนเลย มะเขือเทศนะครับเนี่ยมะเขือเทศ ฝรั่งเรียกอะไรนะบักซิดา
บักเล็ด
<laughs> นี่เลยมะเขือเทศครับ ก่อนใส่ยกมือไหว้ก่อนก็ดีนะครับมะเขือเทศ
ตัวมาโต๊ะ
นี่ครับเดี๋ยวความ อ่ามันจะเพิ่มความนัวครับของของไอ ใบหม่อนครับใบหม่อนมันจะเพิ่มความนัวครับ เดี๋ยวพอเดือดได้ที่ครับเดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องต่างๆที่เตรียมไว้ใส่ลงไป สูตรไม่ตายตัวหรอกครับสูตร มันแล้วแต่เราจะคัดสรรวัตถุดิบต่างๆที่เราเตรียมใส่ลงไปเนี่ย แล้วแต่ใครชอบเลยสไตล์ไหนจะเป็นใบมะขามอ่อนใบอะไรใส่ได้หมดเลยครับ ได้ที่ยังครับได้ที่ยัง รออยู่นะรออยู่นะ ลูกแขกรออยู่เนี่ย
โอ้โหอย่างเผ็ด
ได้สองเมนูละนี่เมนูสุดท้ายต้มไก่
ยังแจ๋วเลย
หมูหมูหมูหมักไว้แล้วนะซี่โครงอ่ะหมักไว้แต่เช้าแล้ว รอกิฟซี่คนเดียวเดี๋ยวจะย้ายวงไปฝั่งนั้นแหละ รออยู่ รอดิ เนี่ยเราก็จะซ้อนพวก ไขมันออกนะไขที่มันเดือดออกมาเนี่ย เนี่ยไขพวกเนี้ยมันจะทำให้ เสียง่าย เวลาเรา นั่นเราก็ซ้อนออกซ้อนออก ถ้าไม่ตักไขออกก็ตักไก่ทิ้งก็ได้ครับ เอาเอาไข่ไว้แล้วตักไก่ทิ้ง กลิ่นหอมก็จะมาแล้ว ถ้าเป็นต้มยำพริกเผาก็อีกสไตล์นึงนะครับ มันมันเราทำได้หลากหลายเมนูแล้วแต่ใครจะคัดสรรอะไรออกมา เนี่ยน้ำเริ่มใสนะพอเราเอาไข่ออกนะ
หอมน่าทาน
ใช่ ดูดูดูชิ้นไก่ดินี่คือไก่บ้านแท้ๆเลยนะท่านผู้ชม ไก่บ้านแท้ๆนานๆได้กินนะ จริงๆแล้วเราถ้าเราจะทำให้มัน เมนูให้มันเด็ดเด็ดๆเลยเนี่ยเราเอาไก่ไปย่างก็ได้นะย่างแล้วมาต้มยำพริกเผาเนี่ยอย่างนี้ สุดยอด แต่มันจะสูงหน่อยสุดยอด ตอนนี้ผู้ช่วยเชฟหิวข้าวก็แอบไปกินข้าวกล้องกล้องถ่ายเลยกล้องกล้องกล้องถ่ายผู้ช่วยเชฟหายไปไหนแอบกินข้าวเดี๋ยวไปใกล้ใกล้ เดี๋ยวไปใกล้ เนี่ยเดือดได้ที่แล้วครับ นี่เราก็จะใส่พริกแล้วนะครับใส่พริกแล้ว ใส่พริกด้านนี้เราใช้เป็นพริกสดแดงนะครับพริกสดแดง ชอบเผ็ดขนาดไหนเราก็ใส่ไปครับอันนี้ไม่ได้เผ็ดมากนะครับพอดีพอดี พอครวน ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ นะครับชอบเปรี้ยวก็ใส่ไป น้ำมะขามเปียกเนี่ยให้เลือกที่มันอมเปรี้ยวอมหวาน นี่ ตามด้วยเกลือครับเกลือ เกลือ ใส่มากเดี๋ยวเค็มครับ ลองชิมให้ดีนะครับ น้ำปลาเล็กน้อย ว่าเกลือใส่ไปเยอะแล้วเมื่อกี้ค่อยๆชิมไป อันนี้เพิ่มสีสันด้วย ซอส ซอสนี่เพิ่มสีสัน ตามด้วยซอสปรุงรส ตักไข่มันออกนะ เห็ดก็ใส่ไปเลยนะครับเห็ดครับ เป็นเห็ดฟางนะครับ ใส่ไปเลยนี่ดูสีสันนะ กล้องแพนใกล้ๆเลย อืม
ยาฮู
ได้บรรยากาศนะครับ
เริ่มบอก
ชอบเปรี้ยวขนาดไหนก็ใส่ไปเลยมะขามนี่มันจะเป็นมะขามที่แบบ ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดนะเนี่ยมะขามอันนี้ ซดน้ำร้อนๆได้บรรยากาศ เห็นไหม อันนี้ก็จะอาจจะหลากหลายเมนูหน่อยนะครับหลากหลายเมนูหน่อยซึ่งเป็นวันหยุด สิ้นปีนะครับก็เราก็จะมาทำ เมนูต่างๆร่วมกันครับ นั่งกินนั่งสังสรรค์ในบรรยากาศของ อ่าวันสิ้นปีนะครับ ต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่ สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ ใครที่เข้ามาติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับเมนูนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเมนูต้มไก่ครับ อันนี้เรามีด้วยกัน สามสี่ เมนูนะครับ เดี๋ยวเมนูสุดท้ายนี่ผมจะพาไปดูไอ้เมนูซี่โครงหมูย่างครับเป็นออกแนวสไตล์บาร์บีคิว แต่ดัดแปลงด้วยสูตรของผมเอง ยังไงก็ คลิปนี้นะครับก็ฝาก ทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับให้ ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับ ใครที่เดินทางกลับบ้านหรือไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังล้างมือบ่อยๆครับช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ฝากไปถึงลุงตู่นะครับพี่น้องประชาชนแย่นะครับช่วงนี้ก็ บ้านเมืองสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับก็ลุงก็ ไม่ใช่ลุงบอกว่าดูแลตัวเองนะจ๊ะ ก็ไม่ใช่นะครับ เขาว่าดูแลตัวเองกันอยู่แล้วครับผม
ตากล้องไม่เกี่ยวเลย
ครับลุงก็ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะแหม โอเคครับ